โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องของ class นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ class นะ class นะ ไม่ใช่ class คืออะไรนะครับ ชั้นเรียนหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นเรื่องของชนชั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ class เนี่ยใน Python นะ มันก็เหมือนกับเป็น object นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร มันก็เป็น class อะนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าobject มันคืออะไร เออ เราบอกว่าเฮ้ย ผมพูดอะไรที เฮ้ย เป็น object เป็น class อะไรพวกนี้นะ มันก็เหมือนกับเรามอง entity หนึ่งนะครับ เรามองแบบตัวตัวหนึ่งตัวตัวตัวเนี้ยคือเป็นตัวอะไรก็ได้นะ คิดให้มัน abstract หน่อยนะครับผมอย่างเช่นเราบอกว่าเป็นรถยนต์ก็ได้นะ เราบอกว่าเป็น class รถยนต์เป็นต้นเนี่ย เราก็ต้องมองว่า เฮ้ย ในรถยนต์เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อย่างเช่นมันมีประตูนะครับ มันมีหน้าต่าง มันมียี่ห้ออะไรพวกนี้ใช่ป่ะ เออ เป็นข้อมูลนะครับผมนะ ทีนี้เนี่ย อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น property หรือว่าเป็นแบบ เป็นคุณสมบัติของรถคันนั้นใช่ป่ะ หรือว่าเป็นแบบข้อมูลพื้นฐานของรถคันนั้นว่าเฮ้ยยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ ซื้อมาเมื่อไหร่นะครับผม ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยรถมันยังมีความสามารถด้วยใช่ป่ะ มันวิ่งได้ มันจอดได้ มันเปลี่ยนสีได้อะไรเงี้ยนะ เราอาจจะต้องไปเปลี่ยนเองอะนะ แต่ว่ามันก็คือแบบมี action หรือว่ามีความสามารถนะครับผม มันก็เหมือนกับว่าทำอะไรได้นะ จริงๆคลาสเนี่ยหลักๆเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ class เนี่ย syntax ของมันนะก็จะมีเป็นคำว่า class นะครับ แล้วก็ชื่อ class นะครับ แล้วก็อาจจะมีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะ แล้วก็จะเป็นตัว colon ใช่ปะแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดแหละนะครับ โค้ดที่อยู่ในคลาสนั้นๆนะ ซึ่งโค้ดที่อยู่ในคลาสนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นฟังก์ชัน จริงๆแล้วแทบทุกอันนะมันเป็นฟังก์ชันนะครับ พูดอย่างนี้ดีกว่านะในคลาสเนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ในคลาสเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันทำนู่นทำนี่นะครับ ก็เป็นโค้ดตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็จะเป็นมีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันอีกนะครับ ฟังก์ชัน 2 นะครับ แล้วก็เป็นโค้ดของฟังก์ชัน 2 เป็นต้นนะครับ อันนี้คร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคลาสนี้กัน class staff นะครับ staff อีกแล้ว ทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากจะให้เห็นนะก็คือว่าฟังก์ชันเนี่ย เอ้ยไม่ใช่คลาสเนี่ย ชื่อคลาสเนี่ยจะเริ่มด้วยตัวใหญ่นะครับ เนี่ยนะ ชื่อของคลาสจะเริ่มด้วยตัวใหญ่นะครับ นี่ผมบอกว่าผมมีคลาสชื่อ staff นะ แล้วผมก็จะมีฟังก์ชันข้างใน ทีนี้ฟังก์ชันแรกที่อยากจะให้รู้จักกันนะครับ ก็คือ initialize หรือว่า init syntax มันคือ underscore underscore 2ทีนะ ไม่ใช่ underscore ทีเดียวนะ underscore 2ทีแล้วก็ init แล้วก็ underscore underscore นะครับผม แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ในวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเนี่ยตัวแรกนะครับเป็น self เออ self มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาบอกกัน แล้วก็เป็น colon แล้วตัวนี้ก็ค่อยเป็นโค้ด ทีนี้เนี่ย การทำงานของมันนะครับ ผมว่าอย่างนี้ ผมว่าดูดีกว่านะครับ เข้าใจด้วยการดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นดีกว่านะครับ ดีกว่าฟังคำอธิบายนะ ผมอาจจะให้ตะกี้ผมมันมีอะไรนะ name ใช่ป่ะ self จุด name เท่ากับ name เดี๋ยวผมตรงนี้ใส่ตะกี้ name แล้วก็มี age นะ ก็มีชื่ออายุใช่ป่ะ แล้วมี self จุด age เท่ากับ age นะครับ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนดู syntax ตรงนี้นะ เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะได้เข้าใจง่ายๆผมอาจจะมี staff 1เท่ากับเรียกใช้งาน class นะครับ เรียกใช้งาน class แบบนี้นะ แล้วก็ข้างในเนี่ย ข้างในวงเล็บนี้อาจจะมีชื่อพัฒนา แล้วก็อายุ 33 เป็นต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ print staff 1แบบนี้นะ เดี๋ยวผมกด run สังเกตว่าไอ้ที่ print ออกมาเนี่ย โอ้มันอะไรเนี่ย staff object นะครับ เพราะว่าตรงนี้ staff 1ของเราเนี่ย เราได้ assign เข้ากับ class ที่ชื่อว่า staff ตรงนี้นะ โดยที่เราส่งตัวแปรแรกเข้าไปเป็นคำว่าพัฒนา ตัวแปรที่2เนี่ยเป็นตัวเลข 33 เอ้ย แล้วมันใช้งานไงอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวผมมาดูนี่ให้ดูนี้ ถ้าเกิดผม staff 1จุด name ดูซิมันจะคายอะไรออกมา เอ้ย เดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อน อ่ะ ดูซิมันจะปริ้นอะไรออกมาให้เรา เอ้ย เดี๋ยวผมปิดนี่ เฮ้ย มันปริ้นคำว่า มันปริ้นชื่อมาเว้ย เฮ้ย มันปริ้นชื่อมานี่ มันคือตัวนี้นี่ ใช่ป่ะ เออ แล้วถ้าเกิดผมบอก print age ล่ะ age อายุ เฮ้ย มันปริ้นอายุมาให้เว้ย แล้วไอ้ตัวนี้มาจากไหนอ่ะ เออ ไอ้จุด name จุด age มาจากไหนอ่ะ นะครับ ก็ไอเนี้ยจุด name จุด age ก็มาจากตรงนี้นะครับ self เนี่ยความหมายคือตัวมันเอง แล้วตัวมันเองคืออะไร ตัวมันเองก็คือตัวที่เรา assign เข้าไปนะครับ อย่างในกรณีเนี้ยมันคือ staff 1 staff 1เนี่ยเท่ากับ class staff นะครับ แล้วตัวแปรแรกที่ผมใส่เข้าไป name เนี่ยมันคือตัวนี้ ตัวแปรที่2เนี่ยมันคือตัวนี้นะครับนะโดยที่ผม assign ว่าเฮ้ยให้ self จุด name เนี่ยมันเท่ากับ name นะก็คือ self จุด name เนี่ยคืออยู่ตรงนี้ self คือ staff 1 self คือตัวมันเอง ตัวมันเองนะครับ ตัวมันเอง จุด name เนี่ย จุด name เนี่ยมาจากตรงนี้มันเป็น attribute เป็น property นะครับ เป็นคุณสมบัตินะ โดยที่เอ้ยอันนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ name ไง name นี้มาจากไหน ก็มาจากไอตัวแปรที่ส่งเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วตัวแปรนี้เราแทนค่าตรงนี้ age 33ก็เหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ก็คือว่า Init เนี่ยมันจะทำงานตอนที่เรา assign ครั้งแรกนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะที่เรา assign ครั้งแรก ลองไม่ใส่สิ ลองไม่ใส่สินะครับ error มันบอกว่า เฮ้ย จริงๆ มันเตือนคล้ายๆ ตอนที่ทำไอ้ฟังก์ชันนะ เพราะจริงๆ อันนี้มันก็คือฟังก์ชันใช่ปะมันบอก missing two required argument name กับ age นะครับ เป็นต้นก็คือ เฮ้ย คุณจะมา staff เฉยๆแล้วคุณไม่ใส่ข้อมูลเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าใน init เนี่ย หรือ initialize มันบอกว่านอกจาก self self เนี่ยมันต้องมีตัวแรก แต่ว่ามันรู้อยู่แล้ว อันนี้เราไม่ต้องใส่อะไร เพราะมันรู้อยู่แล้วว่ามันคือตัวที่เรา assign เข้าไป ก็คือเป็น self แต่ name เนี่ยนะหรือตัวแปรตัวอื่นๆเนี่ย เราก็ต้องใส่นะครับผม ทีนี้ข้างในบล็อกไอ้ init เนี่ย เรา self จุด name เนี่ยก็คือเท่ากับ name จริงๆ อันนี้เป็นไอ้จุดอื่นๆก็ได้นะ ผมบอกว่าอย่างเช่นเป็นอะไรดี อันนี้ตัวอย่างแล้วกันเป็น x x x 3ตัวนะครับ แล้วผมก็มาแทนเปลี่ยนใหม่ตรงนี้เป็น x x x 3ตัว มันก็ยังได้อยู่ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราคิดเองนะ อันนี้ไอ้คำตรงนี้เนี่ยเราคิดเองนะ สมมติว่า a a a เนี่ยรูป a อีกตัวหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นคำอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอันที่ใช้หลังจากนั้นไปนะ staff เนี่ยนะครับ มันกลายเป็น object ไปแล้วนะ มันก็จะมี attribute หรือว่ามี property มีคุณสมบัติอย่างนี้นะ มันก็จะเหมือนกับที่ผมบอกในเรื่องรถยนต์มันจะมียี่ห้ออะไรพวกนี้ใช่ป่ะ แต่นี้ staff ก็จะมีชื่อ มีอายุอาจจะมีแบบ self address เท่ากับ address โดยที่ตรงนี้เดี๋ยวมันก็ต้องอยู่ในตัวแปรนี้นะครับ แล้วก็อาจจะบอกว่าเป็น address โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นค่าเป็น Bangkok อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็จะให้ print address นี้ออกมาด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะให้ address มาด้วยนะครับไม่พอนะครับ ไม่พอตะกี้เราบอกว่า เฮ้ย เราเปลี่ยนชื่อเออ เปลี่ยนชื่อทำไงได้ไหมสมมติผมบอกว่ามี def มีฟังก์ชันนะครับ อันนี้ต้องระวังเรื่อง indent นะ indent ก็คือถ้าเกิดผมมีฟังก์ชันในนี้เนี่ย มันก็จะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน init ไม่ใช่เราไม่ต้องการอย่างนั้น ก็กดลบทีหนึ่งนะครับ ให้มันอยู่แนวเดียวกันกับฟังก์ชันที่อยู่ใน staff อีกทีหนึ่งนะครับ ผมบอก change name เปลี่ยนชื่อ ตัวแปรตัวแรกนะครับ ก็คือ self ก็คือตัวมันเองนะครับ แล้วก็เป็นตัวแปรที่ต้องใส่เข้าไปคือ new name นะครับ แล้วเราบอก self name เท่ากับ new name เออ อันนี้จะทำงานยังไง อันนี้ผมลองรันเหมือนเดิมเนี่ยก็คือไม่มีอะไรใช่ป่ะ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดผมบอกว่า staff 1จุด change name แล้วก็ใส่ new name เข้าไปบอกว่าเป็นใหม่เป็นต้นนะครับ แล้วผม print ไอ้ staff จุด name นี้ใหม่นะ ก็จะสังเกตว่า อันนี้มันเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในคลาสนี้ทีหนึ่ง นะครับ หรือว่าเขาก็จะเรียกว่า method นะ ถ้าเกิดฟังก์ชันเวลาอยู่ข้างนอกเราก็เรียกว่าฟังก์ชันใช่ปะแต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในคลาสเนี่ย บางทีเขาจะเรียก method นะครับ method โดยที่ method เนี่ยมันก็เหมือนเป็นความสามารถของ คลาสนั้นๆ หรือความสามารถของ object นั้นๆ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างในกรณีนี้ก็คือ change name ฟังเป็น method ชื่อ change name ให้เปลี่ยนชื่อ แล้วมันทำอะไรล่ะ มันรับตัวแปรเข้าไปหนึ่งตัว อย่างที่บอกว่าไม่นับ self นะ เพราะ self ก็คือตัวมันเอง มันรับตัวแปรเข้าไปหนึ่งตัว ในกรณีนี้ผมบอกให้มันชื่อ new name เฮ้ยแล้ว new name เอาไปทำอะไรล่ะ ผมบอกให้ self จุด name เนี่ยถูก assign ใหม่ ถูก assign ใหม่นะครับ ก็คือว่า assign เป็น new name นะทำให้เมื่อผม print staff 1จุด name อันใหม่เนี่ย ชื่อมันถึงได้ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยนะอย่าง คลาสเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เป็นเรื่องยากนะครับผม อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ แต่ว่าถ้าเราจะทำอะไรซับซ้อนเนี่ย เราต้องนึกถึงว่าเฮ้ย สมมติมันมี object หนึ่งเนี่ย อย่างเช่น ถ้าเกิดมันเป็นตึกเนี้ย เออตึกบางทีมันก็ มี property มี attribute อย่างเช่น ใครเป็นสถาปนิก ใครเป็นวิศวะค่าก่อสร้างนู่นนี่นั่นอะไรใช่ปะมันก็จะเป็นข้อมูลประเภทที่เป็นแบบ property นะครับนะเป็นข้อมูล แต่ถ้าเกิดมันเป็นฟังก์ชัน อย่างเช่นแบบ คำนวณตารางเมตร เออ หรือว่าจะเป็นแบบ อื่นๆอะอะไรเดียนึกไม่ออกเหมือนกันนะตึกอย่างเช่นคิดค่าไฟเดือนนี้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเริ่มต้องเฮ้ยต้องเป็นฟังก์ชันแล้วหรือเปล่าเป็นต้นนะครับผมนะ อันนี้ก็คือว่าเป็นตัวอย่างนะครับของ คลาสนะ แบบพื้นฐานนะครับในเรื่องของคลาสนะแต่ว่าสำคัญสำคัญนะครับในเรื่องของ init นะก็คือว่า อันนี้มันก็จะเป็นแบบ initialize ข้อมูลนะครับผมนะแล้วก็มันจะมี ตัว ฟังก์ชันต่างๆนะครับหรือจะเรียกว่าเป็น method ที่ให้คลาสนั้นๆหรือ object นั้นๆเนี่ยมีความสามารถนะครับมีความสามารถที่จะทำนู่นทำนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะต่อเรื่องในเรื่องของคลาสนี่แหละแต่จะเป็นคอนเซปต์ในเรื่องของ inheritance นะครับ